ยอร์นบทที่สี่ เสด็จผ่านแคว้นสะมาเรียไปแคว้นกาลิลี เหตุฉะนั้นเมื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงทราบว่าพวกฟาริสีได้ยินว่าพระเยซูทรงมีสาวกและให้บัพติศมามากกว่ายอห์น แม้ว่าพระเยซูไม่ได้ทรงให้บัพติศมาเอง แต่สาวกของพระองค์เป็นผู้ให้ พระองค์จึงเสด็จออกจากแคว้นยูเดียและกลับไปยังแคว้นกาลิลีอีก พระองค์จำต้องเสด็จผ่านแคว้นสะมาเรีย พระองค์จึงเสด็จไปถึงเมืองหนึ่งชื่อ สิคาร์ ในแคว้นสะมาเรียใกล้ที่ดินซึ่งยาโคบให้แก่โยเซฟบุตรชายของตน หญิงชาวสะมาเรียที่บ่อน้ำของยาโคบ บ่อน้ำของยาโคบอยู่ที่นั่น พระเยซูทรงดำเนิน ทางมาเหน็ดเหนื่อยจึงประทับบนขอบบ่อนั้น เป็นเวลาประมาณเที่ยง มีหญิงสะมาเรียคนหนึ่งมาตักน้ำ พระเยซูตรัสถามนางว่าขอน้ำให้เราดื่มบ้าง ขณะนั้น สาวก พระองค์เข้าไปซื้ออาหารในเมือง หญิงชาวสะมาเรียทูลพระองค์ว่าไฉนท่านผู้เป็นยิวจึงขอน้ำดื่มจากผู้ ดิฉันผู้เป็นหญิงสะมาเรีย เพราะพวกยิวไม่คบหาชาวสะมาเรียเลย พระเยซูตรัสตอบนางว่า ถ้าเจ้าได้รู้จักของประทานของพระเจ้า และรู้จักผู้ที่พูดกับเจ้าว่าขอน้ำให้เราดื่มบ้าง เจ้าจะได้ขอ จากท่านผู้นั้น และท่านผู้นั้นจะให้น้ำประกอบด้วยชีวิตแก่เจ้า นางทูลพระองค์ว่า ท่านเจ้าคะ ท่านไม่มีถังตักและบ่อนี้ก็ลึก ท่านจะได้น้ำประกอบด้วยชีวิตนั้นมาจากไหน ท่านเป็นใหญ่กว่ายาโคบบรรพบุรุษเราผู้ได้ให้บ่อน้ำนี้แก่เราหรือ และยาโคบเองก็ได้ดื่มจากณบ่อนี้รวมทั้งบุตรและฝูงสัตว์ของท่านด้วย พระวิญญาณบริสุทธิ์คือบ่อน้ำพุภายใน พระเยซูตอบนางว่าผู้ใดที่ดื่มน้ำนี้จะกระหายอีก แต่ผู้ใดที่ดื่มน้ำซึ่งเราจะให้แก่เขานั้นจะไม่กระหายอีกเลย แต่น้ำซึ่งเราจะให้เขานั้นจะบังเกิดเป็นบ่อน้ำพุในตัวเขา พุ่งขึ้น ถึงชีวิตนิรันดร์ นางทูลพระองค์ว่าท่านเจ้าคะ ขอน้ำนั้นให้ดิฉันเถิด เพื่อดิฉันจะได้ไม่กระหายอีก และจะได้ไม่ต้องมาตักที่นี่ พระเยซูตรัสกับนางว่าไปเรียกสามีของเจ้ามานี่เถิด นางทูลตอบว่าดิฉันไม่มีสามีค่ะ พระเยซูตรัสกับนางว่า เจ้าพูดถูกแล้วว่าดิฉันไม่มีสามี เพราะเจ้าได้มีสามีห้าคนแล้ว และคนที่เจ้ามีอยู่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ใช่สามีเจ้า เรื่องนี้เจ้าพูดจริง นางทูลพระองค์ท่านเจ้าคะ ดิฉันเห็นจริงแล้วว่าท่านเป็นศาสดาพยากรณ์ บรรพบุรุษของพวกเรานมัสการที่ภูเขานี้ แต่พวกท่านว่าสถานที่ควรนมัสการนั้นคือกรุงเยรูซาเล็ม พระเยซูตรัสกับนางว่าหญิงเอ๋ยเชื่อเราเถิดจะมีเวลาหนึ่งที่พวกเจ้าจะมิได้ไหว้นมัสการพระบิดาเฉพาะที่ภูเขานี้หรือในที่กรุงเยรูซาเล็ม ซึ่งพวกเจ้านมัสการนั้นเจ้าไม่รู้จัก ซึ่งพวกเรานมัสการเรารู้จัก เพราะความรอดนั้นเนืองมาจากชาวยิว แต่เวลานั้นใกล้เข้ามาแล้ว และบัดนี้ก็ถึงแล้ว คือเมื่อผู้ที่นมัสการอย่างถูกต้อง จะนมัสการพระบิดาด้วยจิตวิญญาณและความจริง เพราะว่าพระบิดาทรงแสวงหาคนเช่นนั้นนมัสการพระองค์ พระเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณและผู้ที่นมัสการพระองค์ต้องนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริง นางทูลพระองค์ว่าดิฉันทราบว่าพระเมสสิยาที่เรียกว่าพระคริสต์จะเสด็จมา เมื่อพระองค์เสด็จมา พระองค์จะทรงชี้แจงทุกสิ่งแก่เรา พระเยซูตรัสกับนางว่าเราที่พูดกับเจ้าคือผู้นั้น ขณะนั้นสาวกของพระองค์ก็มาถึงและเขาประหลาดใจที่พระองค์ทรงสนทนากับผู้หญิงที่ไม่มีใครถามว่าพระองค์ทรงประสงค์อะไร หรือทำไมพระองค์จึงสนทนากับนาง หญิงนั้นจึงทิ้งหม้อน้ำไว้และเข้าไปในเมืองและบอกคนทั้งปวงว่ามาดูท่านผู้หนึ่งที่เล่าถึงสิ่งสารพัดซึ่งฉันได้กระทำ ท่านผู้นี้มิใช่พระคริสต์หรือ คนทั้งหลายจึงพากันออกจากเมืองไปหาพระองค์ ในระหว่างนั้นพวกสาวกทูลเชิญพระองค์ว่าพระอาจารย์เจ้าข้าเชิญรับประทานเถิด แต่พระองค์ตรัสกับเขาว่าเรามีอาหารรับประทานที่ท่านทั้งหลายไม่รู้ พวกสาวกจึงถามกันว่ามีใครเอาอาหารมาถวายพระองค์แล้วหรือ พระเยซูตรัสกับเขาว่าอาหารของเราคือการกระทำตามพระทัยขององค์พระผู้ทรงใช้เรามาและทำให้งานของพระองค์สำเร็จ ท่านทั้งหลายว่าอีกสี่เดือนจะถึงฤดูเกี่ยวข้าวไม่ใช่หรือ ดูเถิดเราบอกท่านทั้งหลายว่า เงยหน้าขึ้นดูนาเถิดว่าทุ่งนาก็ขาวถึงเวลาเกี่ยวแล้ว คนที่เกี่ยวก็กำลังได้รับค่าจ้าง และกำลังสั่งสมพืชผลไว้สำหรับชีวิตนิรันดร์ เพื่อทั้งคนหว่านและคนเกี่ยวจะชื่นชมยินดีด้วยกัน เพราะในเรื่องนี้คำที่กล่าวไว้นี้เป็นความจริง คือคนหนึ่งหว่านและอีกคนหนึ่งเกี่ยว เราใช้ท่านทั้งหลายไปเกี่ยวสิ่งที่ท่านมิได้ลงแรงทำ คนอื่นได้ลงแรงทำ และท่านได้ประโยชน์จากแรงของเขา ชาวสมาเรียเป็นอันมากที่มาจากเมืองนั้นได้เชื่อในพระองค์ เพราะคำพยานของหญิงผู้นั้นที่ว่า ท่านเล่าถึงสิ่งสารพัดซึ่งฉันได้กระทำ ชาวสมาเรียได้รับความรอดเพิ่มขึ้นอีก ฉะนั้นเมื่อชาวสมาเรียมาถึงพระองค์ เขาจึงทูลเชิญพระพระองค์ให้ประทับอยู่กับเขา และพระองค์ก็ประทับที่นั่นสองวัน และคนอื่นเป็นอันมากได้เชื่อเพราะพระดำรัสของพระองค์ เขาเหล่านั้นพูดกับหญิงนั้นว่า ตั้งแต่นี้ไปที่เราเชื่อนั้นไม่ใช่เพราะคำของเจ้า แต่เพราะเราได้ยินเอง และเรารู้แน่ว่าท่านองค์นี้เป็นผู้ช่วยโลกให้รอด คือพระคริสต์ ครั้นล่วงไปสองวัน พระองค์ก็เสด็จออกจากที่นั่นไปยังแคว้นกาลิลี พระเยซูทรงเองทรงเป็นพยานว่าศาสดาพยากรณ์ไม่ได้รับเกียรติในบ้านเมืองของตน ฉะนั้นเมื่อพระองค์เสด็จไปถึงแคว้นกาลิลี ชาวกาลิลีได้ต้อนรับพระองค์ เพราะเขาได้เห็นทุกสิ่งที่พระองค์ได้ทรงกระทำในเทศกาลเลี้ยงณกรุงเยรูซาเล็ม เพราะเขาทั้งหลายได้ไปเทศกาลเลี้ยงนั้นด้วย ทรงรักษาบุตรชายของขุนนาง ฉะนั้นพระเยซูจึงได้เสด็จไปยังหมู่บ้านคานาแคว้นกาลิลีอีก อันเป็นที่ซึ่งพระองค์ทรงกระทำให้น้ำกลายเป็นน้ำองุ่น และที่เมืองคาเปอรนาอุมมีขุนนางคนหนึ่งบุตรชายของท่านป่วยหนัก เมื่อท่านได้ยินข่าวว่าพระเยซูได้เสด็จมาจากแคว้นยูเดียไปยังแคว้นกาลิลีแล้ว ท่านจึงไปทูลอ้อนวอนพระองค์ให้เสด็จลงไปรักษาบุตรของตน เพราะบุตรจวนจะตายแล้ว พระเยซูจึงตรัสกับเขาว่า ถ้าพวกท่านไม่